ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมอย่าง Cookie Run Tower of Adventure นะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปให้ความสำคัญกับตัวละครอย่างคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่กำลังจะเข้ามาในส่วนของ GACHA วันที่ 17 ที่จะถึงนี้นะครับผม หลายท่านเนี่ยอาจจะเตรียมตั๋ว GACHA รอไว้กันอย่างเต็มเหนียวแล้วนะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ แน่นอนว่านอกจากการปั้นตัวผิวเลมอนแล้วเนี่ยยังมีตัวอื่นที่ควรปั้นต่อไปด้วยนะครับผม และเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของตัวละครที่ควรปั้นใน patch ต่อไปนะครับ ว่ามันมีตัวอะไรเนี่ยที่สามารถใช้งานได้แล้วก็เอาไปรวบยอดกับผิวเลมอนด้วยนะครับผม เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปลง raid บอสหรือว่าทำคอนเทนต์เนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าจะมีตัวอะไรกันบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกม Cookie Run Tower of Adventure กับทาง ร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของ Roadmap แล้วก็ patch กันก่อนแล้วกันนะครับ patch ที่จะอัปเดตเตรียมเข้ามาในวันที่ 17 ที่จะถึงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องแน่นอนว่าอาจจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 2-1 2-2 อะไรพวกนี้แหละก็จะเพิ่มเข้ามาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ปลดคอนเทนต์ไกด์การผจญภัยนะครับเอาเพชรเนี่ยได้ถึง 3,000 เพชรเลยทีเดียวเชียวละแล้วก็ยังมีในส่วนของอันอื่นด้วยนะครับ ก็คือในเรื่องของการสุ่ม GACHA นั่นเอง แน่นอนว่าตัว pick up อย่างคุกกี้ครีมโซดาเนี่ยก็จะทยอยเปลี่ยนถ่ายออกไปด้วยนะครับผม มันจะมีบอกเวลาอยู่เห็นไหมครับว่าอีก 8 วันนะ แน่นอนว่า 2 ตู้นี้เนี่ยก็จะหายไปด้วยนะครับ รวมถึงตัว Artifact ด้วยนะครับ ก็จะหายไปทั้งคู่เลย ซึ่งตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นทางฝั่งของตัวทีมท่าแสงด้วยนะ เผลอๆนะครับผมตัวที่ 2 ที่ต่อจากทีมท่าแสงเนี่ยที่ต้องเอามาทดแทนข้าวไรเนี่ยจะกลายเป็นคุกกี้รสพ่อมดเอานะครับผมก็จะเป็นข้างบนเนี่ยผิวเลมอนตัวใหม่นะแล้วก็คุกกี้รสพ่อมดเนี่ยก็จะต่อตรงนี้ด้วยนะครับเป็น rate pick up เพื่อให้เราเนี่ยสามารถ combo ด้วยกันได้ เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าการที่เขาเนี่ยยัดตัวผิวเลมอนเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม rate ด้วยนะครับผม rate ตัวบอสตัวใหม่ที่กำลังจะมาในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้พลิกโผอะไรมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยมันเหลืออยู่ตั้ง 1 วันเลยก่อนที่จะรีนะครับซึ่งถ้าอีก1วันก็ประมาณวันที่9ที่10นู่นนะครับก็ยังไม่ถึงเวลาที่ตัวผิวเลมอนเนี่ยจะเข้านะครับอาจจะเป็นบอสตัวถัดไปนี่แหละเรื่องของธาตุเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นธาตุแสงแทนนะครับซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนตัวละครอย่างตัวเนี้ยตัวคุกกี้รสครีมโซดาเนี่ยจากธาตุน้ำเนี่ยไปเป็นผิวเลมอนในการทำ damage เพื่อที่จะไต่ rank เอาในส่วนของ top 100 top 400อะไรกันว่ากันไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเราได้เยอะมากขึ้นด้วย นอกจากนั้นนะครับ roadmap เนี่ยของรางวัลต่างๆที่แจกก็จะมีในส่วนของกิจกรรมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสำรวจโลกชิ้นใหม่ เช็คชื่อใหม่อาจจะเข้ามานะครับส่วน7วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่านะสงสัยอาจจะมีแค่นี้แหละครับพวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนถ่ายออกไปแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมใหม่หรือจะเป็นโบนัสสุ่มคุกกี้ลดผิวเลมอนเพิ่มขึ้นมาด้วยให้เราได้ตัวระดับ5ดาวเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นก็จะมีตรงนี้เข้ามาเสริมด้วยนะครับหลังจากพูดในส่วนของข้อมูลไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของคุกกี้กันบ้างแล้วกันคุกกี้ที่จะเอาไว้ปั้นในการอัพ patch ต่อไปนะครับก็แน่นอนมีธาตุแสงอยู่ตัวเดียวที่น่าเล่นนะครับก็คือทางฝั่งของคุกกี้พ่อมดนั่นเองนะครับตัวพ่อมดเนี่ยถามว่าตอนนี้เนี่ยควรปั้นทิ้งไว้ไหมผมแนะนำว่าให้ทำไว้ก็ดีนะครับผมสำหรับใครที่จะโดดไปเล่นทีมแสงเลยแน่นอนว่าตัวผิวเลมอนเนี่ยคนเล่นเยอะอยู่แล้วถ้าเราอยากจะพลิกโผเหมือนแบบว่าคุกกี้ล็อกสตาร์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นตัวธาตุน้ำเอามา combo ร่วมกันกับครีมโซดาอย่างเงี้ยครับก็ควรที่จะปั้นพ่อมดไปด้วยแต่ถ้าใครที่มองว่าเฮ้ยเราเล่นผิวเลมอนเรา damage แรงอยู่แล้วก็ใช้ตัวผิวเลมอนไปครับตัวนี้ไม่ต้องปั้นก็ได้ซึ่งของในการใส่เนี่ยก็จะเน้นธาตุแสงเป็นหลักนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็หาธาตุแสงมาได้แน่นพอสมควรแล้วรวมไปถึงการเปลี่ยน op ศักยภาพเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้ damage เนี่ยมันเยอะมากขึ้นด้วยนะแต่ขอแค่อย่างเดียวเลยครับอุปกรณ์ถ้าเกิดเรามีตัวทางฝั่งของอาวุธที่แจ่มๆมาแล้วก็ damage น่าจะเพิ่มขึ้นได้เยอะกว่านี้อีกส่วนในเรื่องการอัพดาว artifact หรือว่าตัวละครพวกนี้ก็ให้เป็นที่ดวงแล้วกันนะครับเผลอๆเนี่ยวันที่ 17เนี่ยตัวคุกกี้พ่อมดอาจจะกลายเป็นตู้ rate up เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะและตัวถัดไปนะครับผมที่คิดว่าถ้าเราจะปั้นเก็บไว้เนี่ยมันก็ไม่เสียหายหลายแสนนะครับก็คือทางด้านของคุกกี้รสนางฟ้าแต่แน่นอนว่าตัวนางฟ้าเนี่ยมันเป็นธาตุแสงไงเราไม่ได้เอาตัวนางฟ้าเนี่ยไปเล่นกับตัวลง raid อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องทำเวลาการที่จะเอาตัวนางฟ้าไปเนี่ยก็น่าจะมีแค่โหมดเนื้อเรื่องหรือว่าโหมดระดับยากเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวนางฟ้าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ heal ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอาจจะมี damage เพิ่มไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องลง raid ก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายคนนะครับที่สงสัยกันอยู่ว่าเฮ้ยตอนที่บอสมาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมี2ธาตุแนะนำใช่ไหมล่ะครับธาตุดินเนี่ยกับธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมเนี่ยก็โผล่ไปแล้วนะครับถัดไปอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะเป็นธาตุน้ำยังคงเป็นธาตุน้ำอยู่เพราะว่าผิวเลมอนเนี่ยยังไม่เข้าหรืออาจจะเป็นธาตุไฟเพิ่มขึ้นมาหรือไม่ก็อาจจะเป็นธาตุมืดก็ได้นะครับผมมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเลยที่2ธาตุนี้เนี่ยจะเข้ามาแทรกกลางระหว่างก่อนธาตุแสงจะเข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะปั้นตัวถัดไปนะครับก็ซอสพริกนะครับผมอาจจะได้เฉิดฉายแล้วตรงนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับไม่ได้มีโอกาสเป็นไปได้ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับโอกาสที่ตัวซอสพริกหรือทีมธาตุไฟเนี่ยจะได้เฉิดฉายเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนสภาพธาตุไปเรื่อยๆนะแต่ก็อย่างว่าแหละครับในส่วนของรอยแยกเนี่ยยังเปลี่ยนธาตุแทบจะทุกวันเลยนะครับผมตัว raid boss เนี่ยก็น่าจะมีสัปดาห์นึงเปลี่ยนทีนึงนั่นแหละผมเดาว่าโอกาสของทีมไฟเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสมากขึ้นแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยก็พยายามไล่เก็บตัวเสื้อของทีมธาตุไฟอยู่เหมือนกันนะถ้าได้เสื้อทีมธาตุไฟครบเนี่ยพลังน่าจะโดดไปได้มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีตัวละคร5ดาวอย่างซอสพริกครบหรือว่า artifact ของซอสพริกเนี่ยครบก็ใส่ให้แล้วก็พร้อมดันได้เลยนะครับผมและส่วนธาตุมืดนะครับธาตุมืดตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่า จะมีบทเด่นมากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ Dark Choco นะตัว Dark Choco เนี่ยเป็นตัวที่ตีช้ามากๆเลยครับต้องช้าแล้วก็ตีถ้าเกิดว่าใครที่ combo ไม่ดีหรือว่ากะจังหวะไม่ถูกเนี่ยอาจจะว่าวกินก็ได้นะครับผมเพราะผมก็เป็นบ่อยเหมือนกันนะในการว่าวการโจมตีของตัว Dark Choco เพราะมันต้องชาร์จแล้วก็ปล่อยในการโจมตีไปนะครับบางทีบอสมันกระโดดหลบอย่างเงี้ยจังหวะที่เราชาร์จทุบไปพอดีเนี่ยก็อาจจะ fail ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่เล่นยากในระดับหนึ่งเลยแต่ถ้าถามว่าเอามาช่วยยืนได้ไหมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับพอๆกับคุกกี้รสพริกป่นเลยนะซึ่งถ้าใครที่มีพริกป่นอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับปั้นต่อไปได้เลยปั้นคู่ๆกับซอสพริกไปเลยครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยอาจจะโดนเปลี่ยนถ่ายไปเรื่อยๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา main ธาตุไหนเป็นหลักนะก็เลือกปั้นตามที่ต้องการแล้วกันถ้าเป็นผมก็คงจะหนีไปปั้นข้าวไรเพิ่มด้วยนะครับโอกาสที่ข้าวไรจะวกกลับมาเป็นตัว damage หนักๆเนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันแต่ว่าใครจะไปปั้นกล้วยเพื่อเอาไป buff ตัวทีมธาตุลมก็ลองปั้นดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ patch ต่อไปเนี่ยจะเฉิดฉายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูต่อไปแล้วกันนะหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคุกกี้นะเดี๋ยวยังไงเนี่ยรออัปเดตมาเรื่อยๆน่าจะพอให้เห็นภาพมากขึ้นกว่านี้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คงจะต้องชูโรงไปทางทีมแสงเลยทีมท่าแสงที่เป็น main ใครนะครับคุกกี้ผิวเลมอนเนี่ยก็เตรียมตัวรอได้เลยนะอารมณ์คล้ายๆกับเทพยอนนั่นแหละครับตีเร็วตีไวแถมยิงระยะไกลได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ